เสียงออกไม่หรอ
เอาเอาแช่ไปแฮะ หนึ่งสองสาม
คนไหนมีคู่ก็ไปคู่ทำคู่จะได้แล้วไวๆเด้อ เออ คนไหนไม่มีคู่ก็หาคู่ซะ เออ โอ้ ใครจะมาเป็นคู่ใครก็มาเด้อจับแขนจับมือกัน ภาพนี้จะเป็นภาพที่สวยงามมากเด้ออาจารย์แกถ่ายวิดีโอไว้เลย จะเห็นหมดเลย คนเฒ่าๆเราหมดหรือยังตอนนี้คนหนุ่มเขาเข้าแถวแล้วเด้อ
ก็เจิมไปเด้อ
โอ้ มองหาคนเฒ่าบ้านเองจะไปทางไหนนี่ เอามากระทายกนาได้แล้วเขาย่างขันนาง จะได้ไปนั่งเด้ คือยังมีเถานี่
เฮ้ยช้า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 ยับภาพอยู่
เออคนไหนมีพ่อก็แจกกันเรื่องน้ำ
เออเมื่อย
คนไหนเอามาหน่อย อ่ะ โอ้ดีใจแม่เอ้ยเห็นลูกเห็นหลานมาทำบุญทำบุญวันนี้เนาะว่าเป็นภาพที่สวยงามมากดูช่าง ดูช่างถ่ายวิดีโอไปไอ้นั่น มองอยู่นั่นเห็นไหมเห็นช่างถ่ายวิดีโอไหม
โอ้ยภาพสวยภาพสวย ภาพสวยงามมากเลย
ว่าไงช่างเบิ่มเห็นภาพไหม
สวยงามมากสวยงามมาก
โอ้ ช่างเบิ่มแกยืนจ้อง ตอนมาก็คือยังดูกระดอมกระแหลมตอนนี้ก็ตอนเขาแถวนี่ดูหลายคันนะพี่น้อง
หนาแน่นหนาแน่นหนาแน่น
เออ
เอาไปลงเฟซ ลงไลน์ ลงยูทูบ
อ้าว
อืม ครับ
เห็นคนบัดหัวมาจะคนไหมนี่นะ คนเฒ่าคนยังมีท่านเฒ่าเลยนะมารดน้ำ <laughs> โอ้มาเขาแถวซะว่าเออ คิดถึงหางแถวเลยเหรอนะ ฉันจีวางไม่ละเด้อตอนนี้ฉัน เออ ฉันจีรดน้ำพระคือกันแล้ว ไหนเรากูรถฉันอยู่ข้างไหนนี่นะฉันหา ขันน้ำฉันนี่
เริ่ม
เออ นี่จิตจับภาพจิตทุกคนไงนะนี่นะ
เอกออกจากกล้องหน่อยเฮ้ยบังกล้องอย่าบังกล้อง
อะไรของมึง
อย่าบังกล้อง กำลังจับภาพอยู่อย่าไปลง YouTube
อืม
เอาไปลงเฟซหน่อยลง YouTube ลง YouTube ให้ลูกหลานดู แต่มึงจะไปหาใครไปหามึงจะไปคุยใครไปจีบใครไปจีบไป กูไม่เอาละ เมียกูจะ กูต้องหาเรื่องหลายมาคุยสาวเดี๋ยว
ใจลงแล้วหรอ ใจลงแล้วหรอ
โอ้ยคนดึงเขาก็ได้คู่ก็คนจีนเนาะ
<laughs>
ถ้าจันนี่เขาได้คู่ดี ไปมาแต่เมืองจีนน่ะนะ แต่มาไกลๆแล้ว แบมเอ้ยอย่าดวนไทยเมื่อเด้อไหวไทยลูกด้า เองที่เขาแถวสุดท้ายที่ได้เป็นคนเผาเยอะเนี่ย ลูกหลานขับรถหมดก่อนแหละ
ถ่ายภาพเลย ยังครับ ยังครับ ยังครับยัง
หยาบคายเลย มันหาว่าเมาอ่ะนั่นดิ ใครเมายังใครเมา เดี๋ยวกูหนามตาดมึงนี่
พูดกันตรงๆเลยนะใครเมา
เดี๋ยวแต่กูเมาเจอมึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่าว่า
เดินเถียงมึงจะเจอพี่เลยเหรอ เฮ้ยทดสอบทดสอบ
เทแมงบังกล่องแมงเต็มกล่องเลย
ทดสอบทดสอบ
เอาอะ เอาประกาศเลยประกาศเลย
เฮีย ไม่ไม่ได้ปิด
โคซกเนาะ เอ้ยเตอย่าบังเตอย่าบัง
เต้อย่าบังก็
เจ๊วัดวัด วัดนะครับโบราณ
เอาประกาศมาเถอะประกาศมาเถอะประกาศประกาศประกาศ โคซกยังไงวะ
เฮ้ยบอกทดสอบทดสอบ
เอาใครยังมีมีเมียใครมีซะป่ะ ใครยังมีผัวใครมีซะ ใครยังมีมีเมียก็มีต้องมีต่อไปเด้อ
ไป ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออกัน บาดให้ เออ
เดี๋ยวออกไปแล้ว
ไปมึงไปไป ได้มึงพาผัวไปเจอ
ไปประกาศมาเถอะโคซก
พูดดังไรเลย มึงพูดดังนะนั่นน่ะ
ของแบบนั้นก็เฮ้ยตามแล้วกูต้องเอาใหม่ละดิเฮ้ยตามแล้วกูต้องเอาใหม่ละดิใหม่ ผมจะไปไหนพวกใครเลยนายเด้อ
นานอยู่นาน ถามกินมาที่ซื้อ ถามกินมาที่ซื้อ
เขานิดนึง เอาให้เขาเนาะนิดนึงเนาะ
เด่นเด่นเด่น เอาแอปแอปเร็วๆมาเร็วเกมเร็ว อยากเอาเองเลยมือไวได้ไหมนี่ ว้าจะเป็นรวยนะไม่รู้อ่ะ
จานไฟแดงขึ้นแล้ว
เอาสั่งการสั่งการ เออเก็บของเก็บหา ก็แล้วแต่นะ เอา แกสั่งนึกแล้วว่าเอา ป๊อกป๊อก แกนี่ได้อยู่เต็มตัวยัง
นี่ไฟแดงอยู่ข้างบนนี้โอ้
โอ้ตัวบนน่ะ ผมว่าแต่ตัวล่าง
มันดับตั้งนานแล้วนะสิบห้านาทีมันก็ดับนะ สิบห้านาทีมันก็ดับแล้วเออนะ
โอ้ตัวนี้น่ะ แบตหมดละ แบตมันน้อยแล้ว
หืม
แบตมันเหลือหน่อย
แบตมันเหลือน้อย
แบตเหลือหน่อย
เอารถย้ายครับ เอา มือเตรียม ผู้ชายคือยังมีหลายสบายเลยนับหรือยังมีอยู่จักคน เออ
เดี๋ยว
อ่า
อวยพรให้ป้าตัว
เอออ่า
ก็ลูกก็หลานเป็นนานๆเด้อยายเด้อแข็งแรงเป็นหนา
โอ้
แข็งแรงไปนาน
จงพบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ขอให้มีชีวิตรอดปลอดภัย ยืนยาวไปนานเป็นหลักชัยให้ลูกให้หลาน ต่อไปก็จะได้รับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ปกติแอร์คอนแอร์ก็อยู่เป็นกำลังใจ
อ่าเด้
ให้อดทนแข็งแรง
อ ความสุขความเจริญเดี๋ยว อาศัตรูหมู่มารเด้อ
อ้าวใครจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับอาจารย์ก็มาบอกนะ
เออใครกี่ถ่ายรูปก็อาจารย์ก็ไปเตรียมได้เลย
ต้องมาอาราธนาก่อน
อ่าวันนี้ ท่านที่มา ตอนนี้ ยังยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่า ยังไม่เสร็จนะครับ
หลวงพ่อถือนั่นเรา
พอจะรู้ได้หรือยัง